Morning จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพาลูกๆมากินอาหารเช้านะคะเพื่อนๆ เพิ่งมาถึงเมืองไทยนะคะ แล้วก็เป็นคืนแรกนะคะที่ได้นอนเต็มอิ่มนะคะ หลังจากเดินทางมาหลายมื้อนะคะ มื้อนี้ก็สิพาลิซ่าออกไปเลาะนะจ๊ะ ก็เลยมาเติมกำลังพลังก่อนนะคะ ก่อนสิออกไปข้างนอกค่ะ คุณแม่ก็ขอเซลฟี่นิดนึง ตั้งกล้องบ่ทันได้ดังใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝรั่งหลายหลายค่ะพี่น้อง แขกก็หลายนะคะ ก็เลยกุกกุกกักกักอยู่ ย้านคนเห็นกล้องกะพ่องนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
ลิชกี้ เออยืนดูสิ หนูจะไปไหน อยากว่ายน้ำกลับมาก่อนเลยลูก ฝั่งโน้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ว่ายวันนี้เราจะออกไปข้างนอกกัน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รอคุณพ่อเข้าห้องน้ำนะคะ ลูกๆก็นอนกองกันอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยพาลิซ่าย่างมาเล่นของอันเล่นข้างสระว่ายน้ำนะจ๊ะพี่น้อง นางรอบ่ได้นางตื่นเต้นอยากไปหั้นมานี่นะคะพี่น้อง แฮ่งน้อยกว่าหมู่แฮ่งยากนะคะ อยากเล่นของเล่นนะคะ แมวก็เลยพาเลาะนำสระว่ายน้ำเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง วนไปวนมาวนไปวนมาคุณพ่อก็บ่เข้าห้องน้ำแล้วจักเทื่อนะคะ
ไปไหนคะ
ก็เลยปะพาไปเล่นของเล่นรอนะคะพี่น้อง
มานี่
เดี๋ยวมื้อนี้แมวสิพาไป MBK นะคะพี่น้อง
โอ้คนเยอะเลย
เพื่อที่สิไป
มาเล่นก่อนนะคะ
อ่า บ้านเฮาก็เอิ้นมาบุญครองนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ให้มันไอ้ไฮโซขึ้นจักหน่อยเขาก็สิเอิ้น MBK นะคะพี่น้องก็ได้เวลาออกเลาะล่ะค่ะพี่น้องไปเที่ยวนำกันพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ได้นั่งเทิงแท็กซี่แล้วค่ะพี่น้องก็สิพาพี่ๆน้องๆชมบรรยากาศข้างทางนะคะ นี่แหละกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะคะ คือได้อ่าเที่ยวกรุงเทพคือได้มาบ่ไปหาเที่ยวทะเลเนาะค่ะก็อยากบอกว่าแฟนแมวนี่เป็นคนกรุงเทพนะคะ กรุงเทพกรุงเทพนะคะก็อยากไปเที่ยวอีสานอยากไปสารคามเลยอยู่หรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าติดที่ว่าแฟนเป็นคนกรุงเทพนะคะก็เลยต้องเที่ยวกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปทะเลแล้วก็จั่งสิไปบ้านเกิดเมืองนอนเฮานะคะพี่น้อง เราก็ต้องให้เวลาทั้งสองฝ่ายนะคะพี่น้องแล้วก็ให้เวลาลูกๆได้เที่ยวทะเลพร้อมนะคะก็แชร์ๆกันนะคะอยู่นำกันร่วมกันนะคะ
ระวัง อันนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นห้า ที่มาบุญครองนะคะ นี่ ก็จะประมาณ คลองนะจ๊ะเนี่ย
ได้เรื่องหลายๆล่ะ
ขึ้นไปเลื่อนมาถึงชั้นห้า
เลาะไปเลาะมาค่ะพี่น้อง นางบอกว่าบ่มีหยังเล่นเลย มีแต่เสื้อผ้าบ่มีอิหยังน่าสนใจพะนะพี่น้อง แต่ว่านางก็เลยบอกว่านางอยากไปอ่าเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์นะคะพี่น้องมื้อนี้คุณพ่อก็เลยว่าโอเค
อ๋อมันมีเลเวลของมันด้วย
มื้อแรกก็เลาะซะก่อนว่าเราสิถูกใจหม้องใดเราก็จั่งอยู่หม้องหั้นนะคะ แล้วแมวก็ได้พาลูกออกมาข้างนอกนะคะ ถ้าอยู่ในห้างนางบัดย่างได้อยู่ได้นะคะพี่น้อง
ตอนนี้เราก็จะไปอโศกนะจ๊ะ
แต่ว่าออกมาข้างนอกก็ร้อนค่ะพี่น้องจ๋า
สวยไหม จะไป บี ที เอส นะคะ วิสกี้เริ่มร้อนแล้วออกมาจากห้าง
มื้อนี้อยากบอกว่าเลาะอีหลีค่ะ เลาะบ่มีเป้าหมายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง คือรถขายโอ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาลิซซี่ขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของนางนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเลยค่ะเพื่อที่จะไปบางนานะคะต่อ
นั่นไงที่ขึ้นอันนั้น เห็นไหมเดินมาตรงนี้เมื่อกี้
รถไฟฟ้านะคะพี่น้องจ๋า ไปเจอกันคลิปหน้าจ้า